นะก็ไปเบิ่ง เออบางคนก็เบิ่งเนี่ยมีแต่หน้าตารอเรา
เนาะเบิ่ง รอเราเอาการเบิ่งพออาจารย์
เอ้ย
พลังหัวแดง เมื่อถึงแดดนะหมอนี่เมื่อสงกรานต์ถึงแดด คักเลยเว้ย
ฟ้าไปไม่ขาด
นี่ไว้บ้านลาวเว้ย อาจารย์ มันเป็นบ้านลาวเว้ยหาได้เด้ได้ไปทางจะพาไปเบิ่งไปถ่าย
กราบสบายดี มาเด้อ มาพบพ้อกับช่องบ่าวหยองนาห้วยไร่ อีกเช่นเคยวะ <laughs> วันนี้สาวแม่มมา ไปงาน งานหยังนะ เออในอย่างงานในอย่างนี้แหละ งานหยังนะเฮ้ย
งานบุญ ประจำปี
งานบุญประจำปี งานบุญ
อยู่พนัส
เดี๋ยว อยู่พนัสเนาะ จัดสี่มื้อเนาะ
สองมือสามมือสี่มือ
สี่มื้อเขาจัดสี่มื้อ เดี๋ยวเราสิไปถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะ เดี๋ยว เฒ่าแก่เนาะเพิ่นสิพาไป ไปกับเฒ่าแก่ ถ่ายบรรยากาศมาให้เบิ่งเนาะ ว่าสิเป็นแนวใดเดี๋ยวไปเบิ่งกัน เลย <laughs> เบิ่งกันเลย
ไปเป็นกันเลย นี่ สบายดีสบายดีเด้อทุกคนให้เจ้าแม่เปิดคลิปให้เนาะ วันนี้มาผมมาพอกับสองมาย่องมาให้ไรที่เก่าอะไรพี่น้อง อาจจะไปเที่ยวงาน อยู่ พนัสนิคมเนาะอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะทุกคนงานบุญ งานบุญใหญ่ไปเบิ่งนาแอดนาแอดคาราบาวเห็นปะ
ไม่ทันได้เบิ่งเนาะเดี๋ยวจุด
นี่เดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่งานนะทุกคน อาจจะเป็นอะไรไม่รู้ไปกันเนาะ
เออตัวไหนบรรยากาศเลยหมอ
เออเอา
เดี๋ยวเอานี่
หอนงานแล้วหอนงานแล้ว
เอางานเลย งานใหญ่ยิ่งใหญ่เด้อพี่น้อง
งานใหญ่งานใหญ่เว้ย
มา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 เขามารับชมกดไลค์กดแชร์แล้วเว้ย
เออ
เนี่ย
พอลี่หัว
ผู้แชร์ผู้ชาวเต็ม
นี่ ทีมงาน
มีแต่รถเต็มหมดรถไปดิ รถกำลังลามวางมาติดไฟแดง
เที่ยวพนัส
น้อย อันนี้
เที่ยวงานพนัส
ใหญ่อลังการ เป็นคนละ
ฮะ
นะ
โอ้โรติสรีเว้ย
เป็นบ่นะ เป็นได้ปิ่น
วิลลี่มันมุนได้วิลลี่นะวิลลี่เห็นบอกต้องเทิงนะ
ง่อยได้แล้วเว้ย
<laughs> คักเว้ย
โอ้ยกันใส่ไปเพราะว่ามันจะเข้าได้เว้ย
พอตัว
ยาวเลย
รถติดยาวเลยทุกคน
ว้าย
ดีเลยเก็บบรรยากาศไปเลยเนาะอาจารย์
โอ้ย
ฮอตงานก็ไม่ต้องถ่ายฮอตงานจบคลิปไปเลยจบหล่ออย่างเดียวเลย
ไปเลย
นี่
เราก็เฮาก็ถ่ายแล้วแบบ
ฮะ มาจากไหนนะ
อีก
ผู้สาวเพิ่น ถ้าแม่มนั่งอยู่ในรถเพิ่นแล้วก็ไป วันนี้มาครับหมอจานวันนี้ ทีมงานเฮา
เดี๋ยวงานเนาะ ออกก็มาหยอกเก่า
พอกับบ่ยองคือเก่า
ให้ทำการ
พอคือเก่า
เออ ออกก็คือเก่า เก่าคนเดิม
เขาเฮ้ยเขาบ่ไล่มาหอดพี่น้องเลยเนาะ เขาปิดได้ถนนทางนี้นะ เขาไม่ให้ไล่เลย ตอนสงกรานต์ ระยะทางเขางานเยอะมากเลย โอ้มีผู้สาวนำได้ไปข้างล่างนะไปให้
ว่า
มันมุนได้วิลี่ทางเทิงนะวิลี่
ครับ
มันมุนได้ค่ะกะเล่นะ
ต้องมีรถมียังอยู่เถอะมี
มีหูเว้ยถูกหูบเลยเว้ย
พ่อแม่ เฮ้ย
ค่ะกะเล่เลย <laughs> สไปเดอร์แมนก็มีวิลี่ เห็นป่ะนะ แมงมุมนะ อ๋อผู้สาวไว้จาน
จอดไกล
ฮะ
รถก็มาจอดไกลๆแล้ว
เออ
นี่มันจอด รถลายแฮะ
เรียกข่าวจอดนี่เวลาว่าวะ
คนไหนแล้ว
มันว่ามีบนจอดดิ
ฝั่งเขาออกมา
โอ้ข้างหลังทุกคนก็จะหายเบิ่งเนาะรถติด โอ้ยาวเลย
รถติดเป็นแถวเลยเนาะ
รถติดแห้ง
บรรยากาศเนี่ยแบบ รถกำลังงาม
ถนนบ่ค่อยใหญ่ไปได้เนาะเป็นถนนสองเลนสี่เลน เมืองแหน่นี่มีหอดรูจะไปเดอะหมอกเดอะแม่น เดอะแม่นทื่อยังว่านะวะ ทื่อใหญ่เธอใหญ่เธอได้น่ะ <laughs> มีรถน้ำคากะลีเขาเห็นด้วยเนาะ เขาเอ๋นะคากะลี
แล้วมันหมดของเนาะ
เมืองแน่นะจักรยานหมุนได้เว้ยจานทางหนา
เออ นั่นแหละ แล้วหรือข้างตะวัน
เปิดหูเปิดตาเว้ยมอลี่ยิ้มไปเปื่อยมอลี่
ว่า
ปวดหัวเฮาแล้วเขาเหมา มอลี่เขาเบิ่งหัก <laughs> เขามอลี่
รับพักรถ
ปวดหัวเฮาเลยมอลี่
เราพักรถบ่
ฮะ
แล้ว
แม่นบ่
เอ๊ะบ่าย
เป็นหมู่บ้านมั้ง เอ๊ะบอนี่แจกเขานี่เรียบร้อยจอดเฉย
ขึ้นเลย
เอ๊ะบอน่ะไปโบกแหละไปได้ครับ
ขึ้นเลยบ่เลย โอ้
เนาะ โอ้บ้านเขาเอง <laughs> ไปเขาได้นั่นเลยขากะลี่เลย ตึงเกินของเขา มามอไซค์กำลังมันรถแรงหลัง
ตายในบรรยากาศลง
ตายเลยเด้ ตายทำไมแน่นี่ตายคนแล้วเขาไปเขาอยากเบิ่งคนนี่นะเขาไปเบิ่งเลย
เออบางคนก็เบิ่งเนี่ยมีแต่หน้าตารอเรา
ว่าเบิ่ง รอเราเอาการเบิ่งมออาจารย์
เอ้ย
พลังหัวแดง เมื่อถึงแดดนะหมอนี่เมื่อสงกรานต์ถึงแดด
ตอนนี้ว่า
จอดนี้แล้ว ป้าตัวติดยาวขนาดนี้นะ เดี๋ยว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  บอกนายอาจารย์ อาจารย์ลงบอกรถ เนี่ยจอดข้างล่างนี่เลยจอดล่างนี้ มาลี่ลูกพระบาท <laughs>
ผมว่า
ลูกพระบาทลูกพระบาทเขตเว้ย ฮะ
โอ้เดี๋ยวเปิดนี่เอาไปเด้อเปิดนี่
เริ่มเปิดเนตร อ้าวมัน เอาละทุกคนเนาะ อันนี้เขาลงรถนะจอดรถไว้อยู่ ยางเขางานต่อ
จำเลยเด้อ
ฮะ จำไว้บ่
จำเลยจำไปแน่นอน
จำได้อาจารย์มงจอดไว้อาจารย์
เอาจำไปแล้ว
ยางเขางานต่อทุกคน ใกล้เนาะมงจอดเนาะ ก่อนไปก่อนแล้วยุบเจเพิ่นโอ้ยลาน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 เบี้ยลานเบี้ย อะไรนี่นี่นี่
เราโอเคเว้ย
เฮ้ยขากะลี่อาจารย์
เอาไปสิ
มาตัวโอ้ยอาจารย์ มาคนได้ไหม กะลีเอ้ยมานางกากะลีเอ้ย
ชาวนักเรียนนะด้วย
สองแปดห้า
ไป
ปลาใจ ปลาตัวกากะลีอาจารย์
ชุดนักเรียนเลย
นักเรียนอาจารย์ อาจารย์ถั่ว
ชุดนักเรียน
ระวังไม่ออนพี่ทูเด้อ
เฮ้ยมีออนจะได้มาอยู่
ฮะ
ไม่มอนี่ โสดอยู่
อะไรอยู่วะ อาจารย์แจ้ผู้สาวเงิน เงินมันคัก ขากะลีอาจารย์แน่มึงแน่อาจารย์แน่มึงไม่โด้ผู้ผู้ผู้ป้าโต ขากะลีอ่ะนี่
รถยังเว้ย
รถกง
ฮะ
รถกง ถ้าขี่มอเตอร์ไซค์เขาทำไมเนาะอาจารย์ ขายลูกศิษย์ ของกินเริ่มแล้วของกินเริ่มร้ายแล้วนี่เริ่มแล้วนี่ ไม่ให้ถ่ายให้เบิ่งของกิน โอ้มีครบหมด
เออกันลำบากนะเว้ย
ฮะ โคตรร้ายแห้งเลยเว้ยเนาะ เริ่มร้ายเลยนี่ก็ดิ แล้วขอแช่แหละทีมงานเฮา
คุณแล้ว ที่สนามกีฬามันก็น่าจะแทรกได้นะ
เข้าทางไหนไปจานเข้านี่บ่
พื้นที่มันน่าจะแทรก
นี่บ่
เพราะมอเตอร์ไซค์เอง
ยางไว้ลี่ ถอนงานแล้วเว้ย ถอนงานแล้วทุกคน ไปรี่หลีกรถคันนี้ไปรี่ เขาจะออกว่ารถคันนี้บ่แม่นเนาะ หมออาจารย์ยางต้องกดผู้สาวไปแล้วเนาะอาจารย์เนาะ อ่าต้องคนลายแห้งนะเว้ย เบ้ยมาจากเที่ย ให้ให้เบิ่งให้ทุกคนเบิ่งนะ อ่าต้องคนลายแห้งนะอาจารย์
เอาดิเว้ย
ให้ไพ่ถือให้เอานี่ถือมอลี่ได้ถือไง
สวัสดีกองเอา
เออสวัสดี เพราะคนลายเลย สบายดีสบายดีทุกคนวันนี้มาพบมาพอกับช่องเบาเสือกินเที่ยวเนาะทุกคนเนาะมาเปิดคลิปไปนี้มาเที่ยวงานทุกคน เริ่มฝากกดไลค์กดแชร์เบาเสือเด้อทุกคนเด้อไปไปเฮาไปเที่ยวงาน
เป็นกำลังใจให้เบาเสือสองเลย
ช่องน้อย
คลิปให้พี่น้องเบิ่งพี่น้อง กลับบ้าน
ๆไปไปเข้าในเข้าใน นี่แล้วก่อน นี่ทางเข้างานไว้จาน จาน ทางเข้างานอยู่นี่นี่ นี่ ไปยังอ่ะน่ะ ที่เข้างานทางนี้ นี่ ไปพี่ไปเลย นี่ โอ้ยไปทางไหนวะพายางก็ไปก็มาอยู่นี่
รออะไรจะเขา
เออไปไปจ้ะหารอถ่ายคลิปกันเนาะ
ยังไม่รวดเขายังไม่เปิดเลย
อ่ะแล้วจะพาพาทุกคนเด้มายางรอกันเนาะทุกคนเนาะ ในในงานอาจจะถ่ายบ่ได้ดอกห้าวนะเพราะว่ามันลงบ่ได้ติดลิขสิทธิ์แน่นอน เพลงยังวะ จะงานหรือยัง ลืมแหละ โอ้โหว่างานหรือยังงานเกษตรแพร่ งานเกษตรแพร่ว่าละงานยังประมาณนี้วะ โอ้ยทางนี้เว้ย งาน เขาประกวดเครื่องนั้นเครื่องนี้นะเว้ย นี่มานี่มานี่มาเบิ่ง คักเลย
ปีปริยกครับ ทุนการศึกษาเลย
คักเลยเว้ย
ฟ้าไปไม่ขาดเรื่องเรื่องจะไปผูกไว้ก็สอนได้หนี
คักเลยจานฮะ เสียอาหารคักเลยนี่ มันเป็นนานๆบ่เว้ยมันเป็นแบบโพมเลยนี่
แน่นอนห้องเด้อ
คักเลยทุกคน ฮะ
ไม่หัวหน้าที่พื้นตายอยู่จะสูงไปเนี่ยแต่ไหนน้องของที่อยู่มาแล้ว
ไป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 
ว่าใส่ว่าใส่ เอาซะลูกอ่ะ
ได้พาทุกคนเขาไปเบิ่ง ร้านลาวอ๋อมันจะมีแต่ละประเทศนั่นประเทศนี่นี่อันนี้จะเป็นของลาวแน่นี่ จานของลาวนี่ ของประเทศลาวนั่นนี่ไม่ลี่นั่นนี่ นี่ทุกคน อ๋อมันจะมีอาเซียนอาเซียน ข้างนี้ นี่ไว้บ้านลาวเว้ย จาน มันเป็นบ้านลาวเว้ยหาได้เด้อยู่ได้ไปทางจะพาไปเมืองไปไทย อ่าเราขังเลยทุกคน หักเลยอาจารย์ <laughs> ถ่ายว่าอาจารย์ วันนี้ถ่ายว่า หักเลย ถ่ายไหม หามาเลยถ่ายผม
สุขีสุขังมีกำลังใจหลายๆสุขีสุขังสุขรักสุขาลี มักผู้สาวใจเลยอย่างรวดเดียว
จาน
คือจังหวะมาก
เดี๋ยวพาไปถ่ายนะ
จังหวะสามว่า มักสาวใจ
เป็นงานแบบ คล้ายๆงานอาเซียน